สวัสดีครับ พบกับคนติดดิน ชาแนล นะครับ วันนี้มีงานรับจ็อบปรับพื้นที่อยู่บ้านใหม่บ้านอพยพอยู่แถวๆ ลำปางนะฮะ ก็เจ้านี้พอเวลาโอเวอร์ฮอลเครื่องอะไรเสร็จออกมาก็รับงานได้ตลอดเลยนะครับ ไม่มีการโหลด ไม่มีการนี่รอขุดหลุมนะฮะ นี่คือผลงานของเขานะครับ ขุดดิน ดินก็เป็นดินแบบผสมหินนะครับ เป็นดินภูเขานะครับ ก็ทำงานได้เรียบร้อย ได้เรียบร้อยดี เดี๋ยวก็จะรอรับไปอีกงานหนึ่งนะครับ งานเป็นจ็อบ จ็อบละ 1 วัน 2 วันอะไรประมาณนี้ ก็เป็นหมู่บ้านที่กำลังเริ่มก่อสร้างครับ เป็นบ้านก่อสร้างใหม่แถวๆ ลำปางนะครับ รอพี่ๆ เขาเทตอม่อเสร็จก็จะเอาดินกลบหลุมนะครับ เดี๋ยวก็จะไปดูพื้นที่งานอีกพื้นที่หนึ่งนะฮะ ว่างานเขาจะจ้างยังไงเนาะ เดี๋ยวจะย้ายแมคโครก่อนนะครับ นี่รถแม่บอก ตรงมา ตรงมา นี่นะฮะ เดี๋ยวขึ้นเนินข้างหน้านะครับ เอาบ่ประมาท ขึ้นเกียร์หนึ่งเลย
แต่ต้องฟาดเกียร์สองมาอยู่กลางทางเลย
เนินนี้บ่
บ่อยู่บน
เออ อย่าไปประมาท อย่าไปประมาท เอาขึ้นไปเรื่อยๆ ปลอดภัยสุด เราก็มาถึงจุดหมายแล้วนะฮะ ตกรถ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ ก็เอารถลงแล้วก็จะขึ้นไปตรงคนยืนอยู่นั่นแหละฮะ ทำงาน เดี๋ยวเดินขึ้นไปเนาะ